นะครับ มาร่วมกันนำนะครับ ก็ถือว่าเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของเฮาในการเฮ็ดบุญนะครับ สำหรับที่ผ่านมานะครับ บุญของเฮาที่ทางคำชะโนดนะครับ วัดสิริสุทโธนะครับ ผมก็จะมาขอรายงานนะครับ คร่าวๆ นะครับ ให้กับพ่อแม่พี่น้องของเฮาให้ได้รับทราบนะครับ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างนะครับ คนที่บ่ค่อยรู้นะครับ ก็มักจะไปเว้า คนที่บ่ค่อยสนใจนะครับ ก็มักจะไปสร้างนะครับ สร้างเรื่องให้เกิดนะครับ ฉะนั้นนะครับ ผมจะชี้แจงนะครับ วัดสิริสุทโธคำชะโนดนะครับ เพิ่นเฮ็ดแต่ละปีนะครับ เก้าวัด วัดดอนขี้เหล็กของเฮานะครับ เพิ่งจะอยู่อำเภอบ้านดุงนะครับ เพิ่นก็สิเฮ็ดอยู่ในอำเภอบ้านดุงเป็นปีแรก แล้ววัดดอนขี้เหล็กนะครับ หมู่ 6 ของเฮาก็ถูกเลือกนะครับ ในวัดจำนวนนั้น สำหรับปีหน้าก็คงจะเป็นปีสุดท้ายของเพิ่นนะครับ ที่เฮ็ดทอดเทียนไปแต่ละวัดนะครับ สำหรับเพิ่นมาวัดบ้านเฮานะครับ เพิ่นก็มาเห็นนะครับ มาเห็นมาสนใจนะครับ เรื่องราวหลายอย่างในวัดของเฮา บ่ว่าจะเป็นโบสถ์ บ่ว่าจะเป็นศาลานะครับ เพิ่นให้ความสำคัญแล้วก็ความเรียบร้อยนะครับ ในวัดของเฮานะครับ เพิ่นก็ค่อยถูกเลือกให้มาเป็นนะครับ ให้ต้นเทียนนะครับ ให้ต้นเทียนต้นหนึ่งเพิ่นว่านะครับ สำหรับยอดต้นเทียนที่นำมานะครับ ทางคำชะโนดเพิ่นมาอยู่ที่ 93,000 นะครับ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องของเฮานะครับ ที่เพิ่นมานำกัน แล้วก็ร่วมกับชาวบ้านของเฮานะครับ ร่วมสมทบ ได้เงิน 128,567 บาท เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจนะครับ เป็นเรื่องบังเอิญ เป็นเรื่องปาฏิหาริย์ บ่คิดว่าจะได้นะครับ เราก็บ่คิดว่าจะถูกเลือกเป็นหนึ่งในเก้าของวัดที่เพิ่นจะนำมานะครับ ก็ได้แรงนะครับ ได้แรงผลักดันเหล่านี้นะครับ จากพระครู จากพระอาจารย์บอยนะครับ จากทางเจ้าคณะอำเภอนะครับ เพิ่นซอยผลักดันเฮาจั่งค่อยได้จำนวนนี้ เราเป็นนายยินดีนะครับ จำนวนเงินที่เพิ่นนำมานะครับ จำนวน 90,000 กว่านะครับ เฮามาร่วมกันสมทบเป็นเงิน 120,000 นะครับ สำหรับค่าใช้จ่ายต่างๆ นะครับ ทางแม่ครัวนะครับ เพิ่นใช้จ่ายอยู่ที่ 34,000 นะครับ ถ้าผมจำบ่ผิดนะครับ แล้วก็รวมค่าทางพระคุณเจ้านะครับ ก็อยู่ประมาณหมื่นนะครับ รวมทั้งหมดนะครับ ค่าใช้จ่ายของเฮาอยู่ที่ 63,000 นะครับ เฮาก็ยังคงมีเงินอยู่ที่ 65,000 กว่าบาทนะครับที่เหลือนะครับที่เหลือโดยที่พ่อแม่พี่น้องของเราก็บ่ได้ควักเอาเงินเจ้าของนะครับเป็นสมทบอหย่างนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีกับชุมชนของเรานะครับ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องของเรานะครับค่าใช้จ่ายทุกอย่าง นะครับเราก็เห็นด้วยความโปร่งใสนะครับด้วยความโปร่งใสในคณะกรรมการแล้วก็ ไวยาวัจกรทุกอย่างนะครับดูแลให้เฮานะครับให้พ่อแม่พี่น้องของเฮาสบายใจได้นะครับสำหรับ เรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆสำหรับมืออื่นนะครับสำหรับมืออื่นนะครับก็ขอ ทะเบียนนะครับประชาคม มืออื่นนะครับพ่อแม่พี่น้องของเฮาทั้งหมู่12หมู่13นะครับเป็นหยังวัดดอนขี้เหล็กหมู่6จึงคอยประชาคมซา สิเว้านึงให้ฟังนะครับ เพราะว่าพวกผมส่งรายงานตรงนะครับ ว่าได้ส่งรายงานไปที่เกษตรอำเภอ นะครับผมส่งรายงานไปที่เกษตรของ กระทรวงเกษตรเลยว่าไงนะครับ มันเลยว่ามีการตีครับสำนักงานเกษตร ผู้นั้นเป็นผู้ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าพวกผมยิ่งตรงไปนะครับ วัดดอนขี้เหล็กของเฮานะครับหมู่6จะบ่มีตกหล่นในส่วนที่พวกผมเฮ็ด นะครับตรวจสอบมึงนะครับในพรสวรรค์บอกผู้หนึ่ง